สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับจิตรกรฟาร์ม วันนี้นะครับ <laughs> เราก็จะมาเขาเรียกว่ามาเปิดเผยเกร็ดความรู้อะไรอีกอีกนิดหน่อยนะครับ แต่เป็นอันตรายมากเลยนะครับกับกับเขาเรียกว่าบุคคลที่ทำฟาร์มอย่างเรานะครับอ่าแล้วก็หรือว่าอย่างบุคคลที่เขาเรียกว่าผสมพันธุ์มือใหม่ เอาแบบนี้เลยดีกว่านะครับ เปิดเผยในรูปแบบง่ายๆเลยนะครับ กับบุคคลที่จะคิดผสมปลามือใหม่นะครับ มือใหม่ข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังครั้งนี้นะครับ เราอยากจะชี้แนะเกี่ยวกับการเทียบปลานะครับ เกี่ยวกับการเทียบปลาหรือเคียงปลานะครับอ่าหรือเอาไว้ง่ายเลยที่ที่ทุกคนทำความเข้าใจง่ายว่าอ่าให้ตัวผู้กับตัวเมียมันเห็นกันอะไรประมาณนี้นะครับ ถามว่าเอ้ยทำไมมีข้อควรระวังด้วยเหรอในการเทียบปลาถูกต้องนะครับ มีข้อควรระวังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาพามาให้ดูนะครับว่าเคล็ดลับของจิตรกรฟาร์มทำยังไง แล้วข้อเสียเป็นยังไงแล้วเขาเรียกผลเสีย อย่าเรียกว่าข้อเสียดีกว่า มันเป็นผลเสียอันใหญ่หลวงนะครับ เป็นผลเสียอันใหญ่หลวงเลยโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูรูปแบบนี้ก่อนนะครับ รูปแบบที่ทางจิตรกรฟาร์มทำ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 โอเค นี่นะครับ ก็เคล็ดลับและเทคนิคง่ายๆนะครับ เทคลับและเทคนิคง่ายๆ เราก็จะใช้เขาเรียกว่าวัสดุเหลือใช้นะครับ อ่า ถังอะไรก็ได้ หรือขันอะไรก็ได้กระมังอะไรก็ได้ ในลักษณะที่สามารถกระชับพื้นที่นะครับ เหตุผลที่เราใช้ในรูปแบบนี้เขาเรียกว่าการกระชับพื้นที่นะครับ การกระชับพื้นที่นะครับ การกระชับพื้นที่ แต่อันเนี้ยเป็น basic เลยนะครับ เป็น basic ที่ทุกคนต้องรู้นะครับ ที่ทุกคนรู้ แต่มันเป็นอะไรในรูปแบบว่าที่จิตรกรฟาร์มจะให้ดูวันนี้คือ ถ้าทุกคนขุนตัวเมียไว้ดีนะครับ ขุนตัวเมียไว้ดี พร้อมเสร็จสรรพสมบูรณ์เรียบร้อย โอ้โห แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจิตรกรฟาร์มก็จะจะพาไปให้ดูนะครับ ว่าจิตรกรฟาร์มขุนตัวเมียไว้ยังไงนะครับ แล้วเขาเรียกว่าในในรูปแบบที่จิตรกรฟาร์มทำเนี่ย หรือว่าน้องๆหนูๆที่จะทำตามเนี่ยนะครับ ที่จะทำตามอ่าแบบรูปแบบฟาร์มเราเลยนะครับ ผมขอย้ำเลยนะครับ นี่คือข้อเสียเลยนะครับ กับการเทียบปลาปั๊มปั๊มปั๊มอุ้ยเสียยังไง เสีย มันเสียไปแล้วครับ ในรูปแบบที่การที่เราเลี้ยงดูปูเสือตัวเมียไว้อย่างดี พร้อมนะครับ ตัวเมียพร้อมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจิตรกรฟาร์มก็จะจะให้ไปดูนะครับ ว่าตัวเมียพร้อมเลี้ยงยังไงเป็นแบบไหนนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้วนะครับ กับจิตรกรฟาร์มเรานะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ดูก่อนเลยนะครับตามตามด้านนี่เราทำแบบนี้นะครับ เราทำแบบนี้ปั๊บไม่ต้องมีอะไรมากก็ตัวเมียอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวผู้อยู่รอบนอกเพื่อรอ อ่าในการสร้างวอร์ดนะครับรอในการสร้างวอร์ดปั๊บ เห็นไหมครับ อ่าแต่ที่จิตรกรฟาร์มจะเตือนเนี่ยจะเตือนในรูปแบบนี้ครับปั๊มปั๊มปั๊มโอ้โหพลาดเลย นะครับพลาดเลยกับลายธงชาติเรา ตุ้มตุ้มตุ้มเห็นไหมครับมีอะไรผิดสังเกตไหมมีอะไรผิดปกติไหมถูกต้องครับ ตัวเมียไข่ก่อนกำหนดนะครับไข่ก่อนกำหนดเดี๋ยวเราจะซูมมาให้ดูใกล้ๆนะครับซูมมาให้ดูใกล้ๆนี่นี่คือความผิดพลาด เลยนะครับคือจิตรกรฟาร์มอยากจะแนะนะครับอยากจะแนะถ้าบุคคลที่ ที่ทำปลาอย่างเรานะครับแล้วก็เลี้ยงปลาอย่างเราเนี่ย เอาเอาแบบง่ายๆเลยถ้าทุกอย่างพร้อมนะครับอย่าเทียบเกินสองวัน นะครับอย่าเทียบเกินสองวัน เดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมครับตัวเมียนี่คือไข่แล้วนะครับ ไข่แบบนี้ทำอะไรได้ไหม ไม่ได้แล้วนะครับต้องเปลี่ยนตัวเมียนะครับต้องเปลี่ยนตัวเมียไอ้ยา คือ เป็นอะไรที่ แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนตัวเมียเพราะว่าที่จิตรกรฟาร์มรู้ทั้งรู้นะครับว่า เทียบปลาอ่า โดยปกตินะครับเอาเอาง่ายเลยทางฟาร์มเราไม่เคยเทียบปลาเกินสามวันนะครับสามวันก็เอาไว้ง่ายเลยสมมุติว่าวันนี้เราจับตัวผู้ตัวเมียใส่ใส่ที่ฟอร์มอะไรแบบนี้แล้วนะครับใส่ที่ฟอร์มแล้วพอเช้าเช้าอีกหนึ่งวันนะครับตัวผู้สร้างรังสร้างวอร์ดอะไรเรียบร้อย นะครับเราก็จะทำอ่าทำการปล่อยอ่าแต่นี้เรายังเหลือตัวเมีย เหลืออีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็วันนี้เราก็จะทำการปล่อยเลยนะครับปล่อยปล่อยเย็นนี้นะครับปล่อยช่วงตอนเย็นๆนะครับปล่อยช่วงตอนเย็นๆนี่ก็ลายธงชาติอีก อีกคู่หนึ่งอ่าอันนี้ก็ ก็คือเนี่ยครับรูปแบบของทางฟาร์มเราเราจะทำแค่นี้แต่แต่ที่เราจะมาเตือนกันเนี่ย ในรูปแบบนะครับถ้าตัวเมียคุณมั่นใจเลยว่าตัวเมียพร้อมไอ้ตัวเมียพร้อมแล้วดูยังไงเอาไว้ง่ายเลยนะครับให้เราให้เราพึงเข้าใจเลยว่าถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีขุนได้อายุอายุได้นะครับอายุได้ขนาดได้ นะครับแล้วก็ อาหารสมบูรณ์ได้นะครับ แล้ว ในในกรณีที่เอามาเอามาเทียบเคียงแบบนี้แล้ว ถ้าตัวผู้สร้างรังปุ๊บ วันที่สองปล่อยได้เลยนะครับปล่อยได้เลยอย่าให้เกินอันนี้อันนี้ของจิตรกรฟาร์มเนี่ยเข้าสู่วันที่สามนะครับเข้าสู่วันที่สามก็ไม่คาดฝันเหมือนกันจริงๆกำหนดการจะปล่อยวันนี้เพราะเนื่องแต่ทำไมจิตรกรไม่ปล่อยเมื่อวานนะครับเหตุเหตุที่ไม่ปล่อยเมื่อวานเพราะเรายังไม่เห็นตัวผู้สร้างวอร์ดเพราะเนื่องจากอ่าก่อนหน้านี้สองวัน อ่าเขาเรียกว่าอุณหภูมิอุณหภูมิต่ำมากนะครับฝนฟ้าตกอ่าฝนตกทั้งวันเลยนะครับฝนตกทั้งวันมา สองสาม วันแล้วมันก็เลยทำให้บรรยากาศภายในฟาร์มเย็นเพราะโดยปกติแล้วตามสัญชาตญาณเนี่ยของสัตว์ประเภทนี้มันจะจับอุณหภูมินะครับมันจะจับอุณหภูมิร้อนเย็น ร้อนกับหนาวอะไรประมาณนี้นะครับอะไรประมาณนี้ก็คือว่าง่ายร้อน กับหนาวมันก็จะไม่ค่อยไข่ร้อนมากๆมันก็จะไม่ไข่นะครับเนื่องจากว่ามันจะตรวจจับเลยว่าโอ้ถ้าอุณหภูมิร้อนมากๆเนี่ย สัญชาตญาณสัตว์เลยเนี่ยมันจะรู้เลยว่าน้ำไม่ค่อยมีตามธรรมชาติเลยตามแหล่งน้ำเลยถ้าเกิดว่าร้อนมากๆเนี่ยตามหนองหนองนุ่งท้องนาอะไรเงี้ยก็คือน้ำจะเหือดแห้งหายไปนะครับปลามันก็จะไม่ค่อยไข่เพราะมันมีความรู้สึกเลยว่าพอมันไข่ไปแล้วนะครับมันไข่ไปแล้ว ลูกมันจะไม่รอดนะครับจะไม่มีน้ำจะไม่มีน้ำเลี้ยงลูกมันนะครับส่วนหน้าหนาวก็เหมือนกันนะครับถ้าอุณหภูมิที่เย็นเกินนะครับอุณหภูมิที่เย็นเกินนะครับปลามันก็จะไม่ค่อยเจริญอาหารนะครับมันก็จะไม่ค่อยเจริญอาหารนั่นนั่นหมายความว่าอย่าเรียกว่าปลาเลยนะครับแม้กระทั่งลูกไรนะครับแม้กระทั่งลูกไรนะครับก็จะเกิด เกิดสภาวะขาดแคลนอาหารปลามันก็จะไม่ค่อยไข่ช่วงฤดูหนาวเหมือนกันนะครับและยิ่งในสภาวะเลยพออากาศเย็นมากๆเนี่ยปลามันจะป่วยง่ายนะครับปลามันจะป่วยง่าย ก็เอาไว้ง่ายเลยถ้าใครใครทำปลาอยู่จะรู้เลยนะครับว่าช่วงอากาศหนาวๆเนี่ยปลามันจะไม่ค่อยกินอาหารนะครับปลามันจะไม่ค่อยกินอาหารโอเคเดี๋ยวจิตรกรจะพาไปดูนะครับว่าขุนตัวเมียไว้ไว้แบบไหนนะครับก่อนที่จะทำเอามาทำการเทียบเคียงและผสมพันธุ์